โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Channel Uncle Me นะครับผมอยู่กับผม Uncle Ken Ken นะครับผม อยู่กับเกม Delta Force นะ แล้วก็ขอสารภาพตามตรงนะครับว่าตั้งแต่ได้ธนูอาวุธใหม่มานี่คือแบบผมนี่ปืนอื่นกากเลยนะ เล่นแต่ธนูแล้วแบบ มันก็สนุกดีนะตื่นเต้นนะ แต่แบบพอมาได้จับธนูแล้วไปใช้ปืนอื่นแล้วแบบโอ้โหโคตรแย่ <laughs> ปืนแบบจับปืนไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าเล่นธนูมันสนุกกว่าไงครับมันนัดเดียวตายมันสะใจโอ้ หายากนะปืนนัดเดียวตายนะฮะโคตรหายาก ถ้าไม่เป็นลูกซอง แต่ลูกซองบางทีมันก็นะครับมันไม่ตื่นเต้นไงไม่ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนธนู <laughs> ส่วนตัวเป็นคนชอบธนูด้วยเนี่ยครับ รอบนี้เราเป็นฝ่ายบุก แน่นอนว่าสไตล์เราต้องทะลุทะลวงด้วยรถ ไอ้ RV นะครับ เขาเรียกรถ RV ป่ะวะ รถ ATV โอ้โหรถ RV นั่นมันรถทามิยา มันรถบังคับวิทยุ <laughs> จำผิด ธนูสนุกจริงนะครับใครได้ลองนะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมเล่นแบบเล่นแต่เกมพวก เกมอะไรที่มันแบบบ้านนอกบ้านนอก จะเรียกบ้านนอกไหม เรียกว่าเกมที่มันเป็นแบบยุคเก่าๆนะครับผมจะไม่ค่อยใช้ปืนนะเก็บเวลใช้ธนูอย่างเงี้ยชอบเป็นพวกนั้นอยู่แล้วตาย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 แน่เรียบร้อย โอ้โหไม่มีเพื่อนเราขี่รถมา ด้วยกันเลยอ่ะปล่อยให้เราแบบโดดเดี่ยวเดียวดายขับรถมอไซค์มาคนเดียว นะเป้าเราตั้งเป้าหมายเราต้องทะลุไปให้จนถึง ข้างหลัง เราต้องทะลุไปจนถึงข้างหลัง ชุบเพื่อนตายแน่โดนยิงตายแน่ๆ โอเคเวลาชุบเพื่อนเมื่อไหร่โดนยิงตายทุกทีไม่รู้เป็นไร โอเคครับผมมาไปเลยดีกว่า ลุยนี่ มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเข้าข้างหลังดีกว่า อุ๊ยเดี๋ยวตัวนี้ล่ะ ชุบโอ้โหยิงนัดเดียวไม่ตายอ่ะโคตรโคตรแย่ ถ้าเมื่อกี้ตัวนั้นตายผมสบายไปแล้วเนี่ย ยิงนัดเดียวไม่ตายอ่ะแย่จัด นะครับถ้า เป็นลูกซองนี่คือแบบจบ จบข่าวโอเคไม่เป็นไร ถือว่าเราเล่นเพื่อความสนุกสนาน ตะลวง โอ้โห เจ๊โอ้โหบัด ไม่ไหว เจ๊ก็โหดเกิน ขอให้เราได้ยิงสักนัดสักจึ๊กก็ยังดีนะไม่ตายไม่ว่ากัน โอเคไม่เป็นไร โอ้ยความหน่วงเราก็โอเคนะแต่เราเล่นกากเอง <laughs> เออ อุ้ยโดดมายังไงโกนโอ้โหเพื่อนเราไม่บังหลังให้เลย เยี่ยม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 ขอบคุณครับขอบคุณ เอ้าขว้างผิดติด ชีวิตติดขอบอีกแล้ว เออ โอ้ย ปิ้ว โอ้ยไม่อยู่ข้างบนโอ้เข้าไม่ไหวเลยตอนเนี้ย ทีมนี้มาก ทีมแข็งมากครับผม เข้ายากเข้ายาก แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับเมื่อกี้ วุ่นวายไปนิดนึง เมื่อกี้เราวุ่นวายไปนิดนึงโอ้ตายแล้วตายแล้วยิงไม่โดน โอ้โดนตัวข้างบนอีกแล้วอะตัวข้างบนกินฟรีอะตัวข้างบนกินฟรีเลย ปลดอาวุธแม่งก่อน อุ้ยใครโดดมาข้างหลังวะเพื่อนเรานี่หว่า อุ้ยยิงไม่โดนถอยกลับถอยกลับถอยกลับใจเย็นๆ โอ้ดีนะเราได้เซฟ โอ้โหโดดมาเกือบแล้วเมื่อกี้ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เหี้ยติดแฟดอีก โอ้โหยิงใครไม่โดนเลย บ้าบอ มีคนเข้าข้างหลังด้วยอดเลย โอเคครับขอบคุณเพื่อนไม่ต้องชุบ เมื่อกี้แบบ ชุลมุนมาก ซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดเลย เนี่ยยิงไม่โดน โอ้ระยะไม่ได้ วิทีมเราแบบ ยิงไม่เข้าจริงนะ ทีมเราเต็มที่ก็ได้13ตัวเราได้สูงๆหน่อยก็6-7ตัว เนี่ยปลดอาวุธก่อน โอ้ตายตาย ไม่เข้าเลย โอ้ทำไมเรายิงย้อยไม่โดนสักตัวเลยวะเนี่ย มันไม่แม่นขนาดนั้นเลยเหรอ หรือธนูมันแม่นเกิน ธนูมันแม่นเกินเหรอ แต่เราต้องไปปรับอันนี้ใหม่นะครับ เราต้องไปแต่งธนูใหม่บางทีเรายิงแม่นเกินไง เอ้าเดี๋ยวนะ เอ้ามาขับรถเฉย โอเคไม่เป็นไรเราทิ่มเข้าไปเลย โอ้มีคน โอ้โหชนได้อยู่ สวัสดีครับ โอ้ยิงไม่โดนจริงด้วยเราอากากเอง โอ้โหยิงตายกลางอากาศเลยว่ะโคตรโหด ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโอ้เดี๋ยวบักติด โอ้ ยิงไม่โดนวะ กระสุนมันลอยช้าขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วตัวนั้นยิงเราได้ไงก่อน โอ้โห บ้าบอ ผมเมื่อกี้แบบกระสุนเราก็แม่นเกินลอดใต้จักแร้ ลอดใต้หว่างขาลอดใต้รักแร้โอ้ยิงไม่โดนแบบนัดเดียวก็ไม่โดน เออ โอ้โหบทจะโดนก็ ง่ายเนาะ ไม่โดนเลยวะ เนี่ยบางทีมันโดนมันก็โดนง่ายนะ ไอตัวไม่โดนมันก็ไม่โดนแบบจัดๆเลยโอ้โหแบบบางทีก็แม่นเกินก็ไม่ดี เนี่ยโดดก็ไม่ตายโคตรแย่ มาร์กจุดไว้ แต่โอ้ไม่โดน โดนแหละแต่เพื่อนเรายิงตายก่อน โอเคไม่เป็นไรเราปล่อยอันนี้เลย ชิบหายละ ยิงไม่โดนหนึ่งนัดพลาดหนึ่งนัดนี่คือแบบโคตรแย่ ต้องแม่นกว่านี้ โอ้ยิงโคตร จ๊ะเอ๋ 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 โอ้โห เสียดายยิงไม่ตายว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ยิงบอท <laughs> ได้อยู่ยิงบอท ยิงคนไม่ไหวยิงบอทอะมัน โอ้โห ปลดอาวุธ โอ้โหเยอะกันเยอะอยู่กันเยอะ อุ้ยบอททั้งนั้นไหมเนี่ย โอ้โหตายแล้วตายแล้วบอทแน่ๆบอทเยอะ บอทเยอะจัด เยอะ ต้องปืนแล้วครับจังหวะนี้ต้องปืน ธนูยังยิงโคตรไม่แม่นเลย โอเค หนึ่งนัดตายนะแต่ยิงไม่แม่น โอเคโอเค แบบ กีน่าจะบอททั้งนั้นนะเมื่อกี้ โอ้แล้วยิงไม่โดนก่อนยังไงก่อน บางทีธนูมันก็แม่นไปปะ โอ้โหตายติดระเบิดติดตัวปะเนี่ย โอ้โหไม่ตายอ่ะนัดเดียวไม่ตายอ่ะโคตรแย่ขนาดใกล้ขนาดนี้แล้วนะ เป็นลูกซองนี่แบบไส้แตกแล้วเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าธนูเดินโดน nerf แน่เลย โดน nerf หรือบางทีเรายิงไม่โดนจุดตายนะมันก็แบบแย่หน่อย โอ้โหกำลังฉีดยาเลย จัดไป26ตัวอยู่
Doctor is here.
อุ้ยไม่ตายอ่ะบ้าโบ ไม่ตายได้ยังไงก่อนน่ะจังหวะนี้มันง้างแบบสุดสุดฤทธิ์เลยนะเมื่อกี้ เราไม่ได้แบบ อุตส่าห์ง้างธนูทิ้งไว้ไม่ตายเฉย ธนูเริ่มไม่สนุกแล้วผมว่า ผมเล่นช่วง วันแรกๆนะครับที่ธนูมันมา อุ้ยยังโหด นัดเดียวม่องนัดเดียวม่องแต่ตอนนี้แบบเริ่มไม่ไหวละ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณ
It won't happen again.
อุ้ยหนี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  อุ้ย ไม่ไหวว่ะ เราจะไปยัดกันตรงรูนั้นไม่ได้นะครับ คือบางทีมันก็เดินเร็วเกิน
Tango down!
โอ้นัดเดียวไม่ตายอ่ะโคตรแย่ เริ่มไม่สนุกละ ธนูเริ่มไม่สนุกละ สู้ลูกซองไม่ได้นะครับผมว่าถ้าจะเล่นให้มันน่าจะลูกซองดีกว่า
Anchor down!
โอ้ยดีนะแบบเราได้ตัวเซฟชีวิต โอ้ยิงโอ้โดน ซ้ายขวาหน้าหลัง โอ้ตอนนี้เราแบบคะแนนอย่างน้อย ถึงว่าเดี๋ยวไม่มีใครเล่นธนูกัน คะแนนโคตรน้อยอ่ะ คือมันแบบไม่ค่อยได้พวก double kill นะครับ โอ้ยเต็มเต็ม ดูสิจำนวน kill ผมตั้ง29แต่ว่าคะแนนผม 7,000 ห่างกับ อันนี้มากเลย ถึงค่าได้คะแนนเท่ากันนะครับคะแนนยังไม่ถึงหมื่นเลย แสดงว่าธนูอ่ะก็คือเล่นเอาสนุกได้นะครับตอนเนี้ย แต่รู้สึกว่า มันชักจะไม่มันไม่นี่ละ อุ้ยโดนโทษที ไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้เนี่ย บังเอิญเจ้าวิ่งเข้าผ่านลูกกระสุนพอดี เย้หนึ่งยุดได้แล้วนะครับจุดหนึ่ง B2 อ่ะทีนี้ก็ลงไป B2 ไม่ไหว แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยจะเอากูจนได้
Hostile eliminated!
เออ โอ้โหทุกรูเลยนะนางทุกรูเลยนะนาง เอาไปเลยครับผม headshot ไป บ้าบอนัดเดียวไม่ตายโคตรเย่ ดูสิ โคตรโดน nerf ระยะนี้มันต้องตายนะครับ ง้างแบบเราง้างสุดนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ธนูโดน nerf จริงจังเลยตอนเนี้ย ถ้านัดเดียวตายนะครับ จะไม่ว่าเลย มันกว่านี้เยอะ โอ้เต็มเต็ม สีข้าง
Thank you kindly.
สีข้างถลอกเต็มเต็ม เอาไปเลยปลดอาวุธ ตั้ม โอ้ โหยิง โอ้ยอยู่นี่นี่ดิ เออ อุ้ย B1 โดนยึดอีกแล้ว
Getting the device in place.
โอเค โอ้โห
Always thinking ahead.
ไม่ทันได้หันหน้าไปเล็งเลยอะ จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเราต้องยืนโอเคครับผม อึ๊บ อึ๊บไม่โดนอึ๊บไม่โดนอึ๊บ เยอะจัด ธนูที่ไหนยิงทันล่ะครับ ตาย โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมเป็นปืนกลหรือว่าลูกซองนะกวาดเรียบเป็น10อยู่เป็น10อุ้ยเดี๋ยวนะ เราได้ยึดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้แบบ นิดเดียวว่ะโคตรแย่ ผมเมื่อกี้ผมนึกว่ายึดจุด B2 ได้แล้วนะ จุด B2 โดนยึดคืนแบบนิดเดียวแป๊บเดียว โอ้ เจ๊เอ้ยโคตรโหด รู้ทุกความเคลื่อนไหวจริงๆ หมอครับช่วยหน่อย ทีมอันนี้จะหมดละ
It won't happen again.
ยึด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 โอ้โหเมื่อกี้นึกว่ายึดจุดได้แล้วเนี่ย โคตรแย่ เราก็ออกจุดเต็มที่เลยนะเป็นว่า B2 มันปล่อย แย่ว่ะ ไหน แย่ว่ะโดนตีนน่ะ
Much obliged, partner.
โอ้มาข้างหลังได้ไงก่อน มาข้างหลังได้ไงก่อนครับโอ้โหแพ้เลย เฮ้ยแพ้เพราะเราเหรอไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวดูก่อนดูสกอร์นะครับ อุ้ยดูทีมเขาดิทีมเขา ฆ่าได้เต็มที่สูงสุดแค่60เอง อ๋อเห็นไหมเราอยู่ระดับกลางๆอยู่นะครับ <laughs> แต่อย่างว่าแหละโอเค รู้สึกว่าธนูจริงเป็นตัวถ่วงจริงนะครับตอนเนี้ย มันนัดเดียวมันเริ่มไม่ตายน่ะ โอเคนะครับผม มาสมรภูมิต่อไป